สวัสดีผู้รับชมผู้รับฟังผู้ที่ชื่นชอบในการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ทุกท่านสำหรับช่อง9พยากรณ์นี้จะเป็นช่องที่มุ่งเน้นการทำนายการเสี่ยงทายและการพยากรณ์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมให้เชื่อถือให้ยึดถือให้งมงายในเรื่องดังกล่าวหากชื่นชอบชื่นชมถูกใจโดนใจการทำนายก็ดีแนวทางของช่องก็ดีรบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและพูดคุยแสดงความคิดเห็นที่ช่อง9พยากรณ์นี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ในครั้งต่อๆไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับชาวลัคนาราศีตุลดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2566 นี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำ หากในช่วงเวลาที่ผ่านมามีความกระตือรือร้นทุ่มเทพยายามมุ่งมั่นจริงจังในการหางานการสมัครงานการไปสัมภาษณ์งานไม่ว่าจะเป็นการสมัครด้วยตนเองการสมัครงานผ่านอินเทอร์เน็ตสมัครผ่านช่องทางออนไลน์และถ้ากำลังรอคอยรอเวลารอผลลัพธ์ช่วงนี้จะมีแนวโน้มได้รับรู้รับทราบผลลัพธ์จากการกระทำจากที่ได้ลงมือลงแรงกระทำเอาไว้ถ้าทำเอาไว้ดีมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมการอย่างดีผลที่ออกมาจะมีแนวโน้มที่ดีด้วยเช่นกันแต่ถ้าทำแบบพอไปทีทำแบบลวกๆมักง่ายไม่จริงจังไม่เตรียมตัวก็อย่าไปคาดหวังอะไรต่อให้ดวงดีถ้าคนมันไม่ทำจะให้ดีก็คงยากนอกจากนี้ถ้ามีความสนใจมีความรู้มีความสามารถในงานด้านการประสานงานการติดต่อสื่อสารก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับการพิจารณารับเข้าทำงานมากกว่างานด้านอื่นๆส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำทำงานประจำทำงานอิสระมีธุรกิจกิจการ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการแข่งขันชิงดีชิงเด่น มีโอกาสที่จะต้องอยู่ในการต่อสู้แข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อความก้าวหน้า เพื่อผลงาน ชื่อเสียง เกียรติยศ การยอมรับ รางวัล ผลประโยชน์ผลตอบแทนต่างๆ การต่อสู้ทางความคิด การวางแผน การต่อสู้ทางธุรกิจกิจการ รวมไปถึงอาจพบเจอกับการต่อสู้จริงๆ การทำร้ายร่างกาย เนื่องจากการขัดกันในเรื่องของผลประโยชน์ การขัดแย้งทางธุรกิจ ใช้แรงกายแรงใจ ใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถทุกอย่างที่มี เพื่อชัยชนะในการแข่งขัน ในการต่อสู้แย่งชิงในครั้งนี้ ดังนั้นเพื่อให้อยู่รอด เพื่อให้สามารถผ่านพ้นสิ่งต่างๆ ไปได้ จะต้องมีความกล้า กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ กล้าแสดงออก มีภาวะผู้นำ การตัดสินใจต้องมีสติ คิดพิจารณา อย่างละเอียด รอบคอบ ถี่ถ้วน และต้องมีความเด็ดขาด เด็ดเดี่ยว อะไรที่เป็นเนื้อร้าย เป็นจุดบกพร่อง เป็นจุดอ่อน ต้องรีบแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ ยากที่จะปรับปรุง ไม่คุ้มค่ากับเวลา ทรัพยากรที่เสียไป ถ้าจำเป็นต้องตัดทิ้ง ทำลายทิ้ง กำจัดทิ้ง ก็ต้องทำ ที่สำคัญต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย การฟ้องร้องคดีความต่างๆ ต้องละเอียด ตรวจสอบ ตรวจทานให้ดี อย่าให้บกพร่อง อย่าให้ผิดพลาด ไม่เช่นนั้นจะนำมาซึ่งปัญหาเกิดความวุ่นวาย เกิดความเสียหายได้ ด้านการเงิน ในช่วงแรก การเงินจะคล่องตัว ความสำเร็จจากการทุ่มเท การพยายาม ลงมือลงแรงลงทุนต่างๆ ในการหาเงินต่อเงิน สร้างเงิน หาช่องทาง สร้างช่องทาง ในการสร้างเงินสร้างรายได้ จะมีเงินใช้ มีเก็บ มีเงินออม สามารถใช้จ่ายตามที่ต้องการ การเงินจะมีโอกาสขยับขยาย จะเติบโตไปทีละขั้น จนประสบผลสำเร็จ แต่ในระยะเวลาต่อมา ต้องระมัดระวังให้มาก อาจพบกับปัญหา พบกับอุปสรรค สะดุด ติดขัด การหมุนเวียนเงิน กระแสทางการเงิน มีโอกาสมีปัญหา มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากขึ้น มีโอกาสพบกับข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องในการบริหารจัดการทางการเงิน ซึ่งจะส่งผลกระทบ ส่งผลเสียหายอย่างร้ายแรง และอาจทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินได้นอกจากนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานอาคารบ้านเรือน บริษัท หน่วยงาน องค์กร จะทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม หรือไม่ก็อาจถึงขั้นต้องเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานกันเลยทีเดียว ยิ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นต้องเตรียมตัว เตรียมใจ มีสติ ไม่ประมาทเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งต่างๆย่อมมีดีมีร้าย เมื่อพบกับสิ่งร้ายๆ ถึงเวลาก็ย่อมมีโอกาสกลับมาพบกับสิ่งดี แนะนำว่าในช่วงที่การเงินดี มีใช้จ่ายคล่องตัว ควรหาโอกาสปรับปรุง ซ่อมแซม ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน หากไม่มีอะไรให้ซ่อมแซม ก็ให้ต่อเติมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ให้สวยขึ้น ให้น่าอยู่น่าทำงานมากขึ้น รวมไปถึงควรทำบุญทำทานที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง ซ่อมแซม ปรับปรุง สาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่น การสร้างวัด โบสถ์ วิหาร สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน เป็นต้น ถือว่าเป็นการแก้เคล็ด แก้ดวง และหวังว่าผลบุญจะหนุนนำให้พบกับสิ่งดี ให้จากร้ายกลายเป็นดี ที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดีขึ้นดีขึ้น ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคนรัก คู่รัก ช่วงเวลานี้จะมีแนวโน้ม จะมีโอกาสที่จะต้องเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเรื่องของการทำงาน การศึกษาเล่าเรียน การหาประสบการณ์ หรือเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อน ถ้าหากต้องการที่จะมีคนคุย มีคนเข้ามาศึกษาดูใจ เรียนรู้กันและกัน แนะนำว่าในช่วงเวลาระหว่างการเดินทาง เป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นโอกาสที่ดี จะมีโอกาสที่จะเป็นที่สนใจ มีเสน่ห์เป็นที่ดึงดูดของสายตาผู้คน ไม่ว่าจะทำอะไร ไปที่ไหน จะเป็นที่สนใจ มีคนสนใจใส่ใจ มีคนแอบมองแอบสังเกต ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว มีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาทำความรู้จัก อยากสนิทสนมด้วย แต่แนะนำว่า อย่าเพิ่งคิดไปไกล อย่าเพิ่งตั้งความหวัง อย่าเพิ่งคาดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากนัก เพราะสิ่งต่างๆ ยังไม่มีอะไรที่แน่นอน ยังเป็นแค่ความคิดความฝัน แนะนำว่ารักษาระยะห่างไว้ก่อน พูดคุยเป็นคนรู้จัก เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งลงลึก ถลำลึก ดูยาวๆ ไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่รัก คนรัก คนคบหา คนศึกษาดูใจ เป็นช่วงเวลาที่ควรหาโอกาสทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ใช้เวลาร่วมกัน เช่น ไปกินข้าว ไปท่องเที่ยว ไปพักผ่อน เล่นกีฬา ออกกำลังกาย เพราะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น พัฒนามากขึ้น มีความลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากขึ้น จะมีโอกาสในการเรียนรู้กันและกัน และสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ เช่นพัฒนาจากคนศึกษาดูใจเปลี่ยนเป็นคนรักคู่รัก จากแฟนจากคนรักคู่รัก เปลี่ยนเป็นสามีภรรยา ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสม เพราะมีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสที่จะสำเร็จตามที่คาดหวัง นอกจากนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา ถ้อยคำ การสื่อสาร การใช้น้ำเสียง เพราะถ้าไม่ระมัดระวัง ใช้คำพูด ใช้น้ำเสียง ใช้การสื่อสารที่ไม่เหมาะสม ไม่คิด ไม่ไตร่ตรองไว้ก่อน เผลอพูด พลั้งปาก อาจทำให้เกิดปัญหา ความเข้าใจผิด ความไม่เข้าใจ ขุ่นเคือง หมองใจ น้อยใจ ซึ่งจะส่งผลกระทบที่ไม่ดี ส่งผลต่อความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นต้องมีสติ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ ระมัดระวังให้มากๆ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2566 นี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่หางาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาในการพิสูจน์ตนเอง ระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คนจะมีเหตุให้เผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้ ความต้องการต่างๆ เป้าหมาย จุดมุ่งหมาย ที่ตั้งเอาไว้อาจสะดุด ติดขัด ดังนั้นต้องอดทน ต้องเหน็ดเหนื่อย ในการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการหางาน การสมัครงาน การสัมภาษณ์งาน จะวุ่นวาย ยุ่งยาก ซับซ้อน พบปัญหาอุปสรรคมากกว่าคนอื่น การงานในช่วงนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ไม่มีอะไรผ่านไปโดยง่าย มีโอกาสพบกับการล้มลุกคลุกคลาน ดังนั้นหากต้องการหางานจริงๆ นอกจากการสมัครงานทางอินเทอร์เน็ต ควรเน้นไปที่การเดินทางไปสมัครงานที่หน่วยงาน องค์กร บริษัทโดยตรง นอกจากจะเพิ่มโอกาส เป็นการเพิ่มช่องทางอีกช่องทางหนึ่งแล้ว การเดินทางไปสมัครด้วยตนเองนั้น ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล จะมีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสประสบผลสำเร็จมากกว่าช่องทางอื่นๆ ไม่เลือกงานไม่ยากจน แต่ก็จะต้องขยันอดทน จะพบกับความเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้ามากกว่าช่องทางอื่นๆ อย่างแน่นอน นอกจากนี้ถ้าสมัครงานกับหน่วยงาน องค์กร บริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ ต่างประเทศ การค้าขายระหว่างประเทศ มีหุ้นส่วน มีการร่วมลงทุนจากต่างประเทศ บริษัทข้ามชาติ หรือเกี่ยวกับชิปปิ้ง หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวพันต่างประเทศ จะยิ่งดี ยิ่งมีโอกาส ยิ่งได้รับโอกาสมากขึ้น เพิ่มขึ้น และถ้าเป็นไปได้หาคนรู้จักไปสมัครงานด้วยกัน หรือมีเส้นสาย มีคนรู้จักที่ทำงานในหน่วยงาน องค์กร บริษัทนั้นๆอยู่แล้ว จะเพิ่มโอกาสมากขึ้นไปอีก สุดท้ายปลายทาง จะมีโอกาสสำเร็จ สมหวังตามที่ต้องการแน่นอน ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ทำงานประจำ ทำงานอิสระ มีธุรกิจ กิจการ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่การทำงาน ธุรกิจ กิจการต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอุปสรรค ไม่มีเรื่องให้วิตกกังวล ในช่วงเวลานี้ควรเน้นไปที่การทำงานเป็นทีม ทำร่วมกับผู้อื่น ช่วยกันคิดช่วยกันทำ เพราะจะส่งผลดี จะเพิ่มโอกาสประสบผลสำเร็จ ปัญหาอุปสรรคที่มีที่เข้ามา จะถูกจัดการแก้ไขเป็นอย่างดี จากความร่วมมือ การช่วยเหลือจากผู้คน จากคนโดยรอบตัวรอบกาย รวมถึงการทำข้อตกลง การเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ตำแหน่งหน้าที่ ความรับผิดชอบ หรือเป็นเรื่องของการเจรจาทางธุรกิจ หากดำเนินการในช่วงเวลานี้ จะมีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสบรรลุข้อตกลงต่างๆ ได้รับการตอบรับที่ดี การเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ การเป็นคู่ค้า การเจรจาซื้อขาย จะราบรื่น ไม่มีปัญหาจากการร่วมมือ การทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือ การส่งเสริมจากคนอื่นๆ และจะส่งผลให้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับ มีโอกาสได้รับตำแหน่ง ได้รับรางวัล ผลตอบแทน ผลประโยชน์ ที่เหมาะสม ที่คุ้มค่า จากผลงานที่ปรากฏ จากผลงานที่ได้ทำ จากความพยายามความทุ่มเท จากความรู้ความสามารถทั้งของตนเองและผู้อื่น ระวัง อย่าหลงไปกับชื่อเสียง หลงไปกับเกียรติยศ อย่าหยิ่ง อย่าคิดว่าตนเองคือที่สุด เก่งที่สุด เด่นดังแล้วนิสัยเปลี่ยน สันดานเปลี่ยน เพราะผลงานและความสำเร็จต่างๆนั้น เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกัน เกิดจากการทำงานเป็นทีม เกิดจากหุ้นส่วน คู่ค้าที่ช่วยกันส่งเสริม สนับสนุน ผลักดัน ทำให้การทำงาน แผนการ โครงการ เป็นรูปเป็นร่าง พัฒนาเติบโตจนสำเร็จ ออกดอกออกผล หากลืมบุญคุณคน ลืมคนที่อยู่เบื้องหลัง ลืมคนที่ผลักดัน ส่งเสริม สนับสนุน เกิดได้ เด่นได้ ดังได้ ก็ดับได้ พังได้ หมดอนาคตได้ เช่นกัน ด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้การเงินเต็มไปด้วยความเสี่ยง อะไรที่เสี่ยงมาก ก็มีโอกาสที่จะรับผลประโยชน์ ผลตอบแทนมาก ขณะเดียวกันอาจจะผิดพลาด สูญเสีย เสียหายมาก เช่นกัน ดังนั้นจะต้องระมัดระวัง คิดพิจารณา รายละเอียดต่างๆ ให้ถี่ถ้วนรอบคอบ อะไรที่มีความเสี่ยง มีความผันผวนมาก เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง เลิกได้ก็ควรเลิก แต่ถ้าหากตัดสินใจที่จะเสี่ยงแล้ว คิดรอบคอบดีแล้ว จะต้องทุ่มเท พยายามให้มาก และต้องมากกว่าปกติมากกว่าคนอื่นๆ มีสติไตร่ตรองสิ่งต่างๆให้ดี ศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจในสิ่งที่จะทำ หากทำอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ อดทน อดกลั้น ฝ่าฟัน เรียนรู้ศึกษา อย่างดี ผลลัพธ์ปลายทาง จะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ มีเงินสร้างเงิน หมุนเงินต่อเงิน เป็นกอบเป็นกำ มีกิน มีใช้ มีเก็บ มีออม ได้รับผลประโยชน์ ผลตอบแทน สมกับที่ทุ่มเท พยายาม การเงินในช่วงนี้ถึงแม้ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย แต่สุดท้ายปลายทางจะมีโอกาส มีความหวัง มีความสำเร็จรออยู่ ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคนรัก คู่รัก ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ถ้าหากต้องการมีคนรัก มีคนคุย อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ จะต้องรู้จักเปิดโอกาสให้กับตนเอง อย่าหมกตัวอยู่แต่ในบ้าน ที่ทำงาน ที่โรงเรียน ต้องรู้จักพูดคุย สร้างมิตรภาพ สร้างมนุษยสัมพันธ์ ควรหาเวลาไปท่องเที่ยว ไปพักผ่อน ไปร้านอาหาร ผับบาร์ ไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้มีโอกาสพบปะผู้คน เจอคนใหม่ๆ หรือไม่ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นในการเรียนรู้ มีโอกาสใช้เวลากับเพื่อนฝูง มิตรสหาย คนรู้จัก อาจทำให้เกิดอาการ ถูกตาถูกใจ โดนตาโดนใจ เกิดความรัก ความชื่นชอบ ชื่นชม ความเสน่หา กับใครสักคน หรือหลายคน จะมีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสพัฒนาความรัก ความสัมพันธ์ มีโอกาสสำเร็จ สมหวังตามที่ตั้งใจไว้ แต่พิจารณาเลือกให้ดี ศึกษาเรียนรู้นิสัย แนวความคิด การดำเนินชีวิต หาที่เหมาะสมกับตนเอง อย่าดูแค่เปลือก ดูแค่รูปร่างหน้าตา แค่ฐานะความร่ำรวย เงินในบัญชี เงินในกระเป๋า เพียงแค่นี้ เพราะความดี ความเหมาะสม สันดาน นิสัยใจคอ นั้นไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เลย ดังนั้นเน้นความสุขทางใจ ระยะยาว น่าจะดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่รัก คนรัก คนคบหา คนศึกษาดูใจ ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาในการศึกษาเรียนรู้ นิสัยใจคอกันและกัน ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ต้องรู้จักการใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุย ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แก้ไขความไม่เข้าใจกัน การทะเลาะเบาะแว้งกัน ต้องรู้จักปรับ รู้จักเปลี่ยนแปลง อย่าดื้อรั้นเอาแต่ใจ อย่าใช้แต่อารมณ์ เอาความต้องการของตนเป็นใหญ่ ต้องรู้จักโต มีความเป็นผู้ใหญ่ สุขุม รอบคอบที่สำคัญต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา การใช้น้ำเสียง การสื่อสาร ดังนั้นคิดก่อนพูด ไตร่ตรองให้ดี คำไหน ถ้อยคำไหน น้ำเสียงแบบไหน ที่ตนเองไม่ชอบ รู้สึกไม่ดี ก็อย่าไปทำกับคนอื่น โดยเฉพาะคู่รักคนรัก คนที่ศึกษาดูใจ เพราะจะนำมาซึ่งปัญหา ความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกที่ไม่ดี ความคับข้องหมองใจ ความน้อยใจผิดใจต่อกัน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ไม่มากก็น้อย สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2566 นี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่หางาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาในการศึกษาเรียนรู้ พัฒนาตนเองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ความคิด ทัศนคติ มุมมอง การใช้ชีวิต วิถีชีวิต นิสัย สันดาน การพัฒนาทางด้านจิตใจ ดังนั้นการหางาน สมัครงาน การสัมภาษณ์ ถ้าให้ดี ถ้าอยากได้งานจริงๆ ต้องเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ ถามตนเอง พิจารณาตนเองให้ดีเสียก่อนว่าจริงๆแล้วมีความต้องการที่จะทำงานอะไร งานประเภทไหน ด้านไหน ความรู้ ความสามารถ ทักษะ ประสบการณ์ของตนเองนั้น มีหรือไม่ ตรงสาย ตรงสาขาหรือไม่ มีเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่เพียงพอ จะสามารถไปศึกษาพัฒนาได้หรือไม่ ถ้าได้ทำงานที่ตนเองต้องการ งานที่ตนเองมีความรู้ ความสามารถ การทำงาน ก็จะราบรื่น เป็นไปด้วยดี มีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่การงาน จะมีความมั่นคง มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า ดังนั้นถ้ายังไม่แน่ใจ ยังสับสน ยังไม่รู้ว่าอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร ต้องไตร่ตรอง คิดทบทวน หาคำตอบของตนเองให้เจอ แล้วค่อยไปสมัครงาน แต่ก็ไม่ควรคิดนานเกินไป เพราะจะทำให้เสียโอกาสได้เช่นกัน นอกจากนี้แนะนำว่าควรเลือกสมัครงานกับหน่วยงาน องค์กร บริษัท ที่น่าเชื่อถือ มีความมั่นคง มีที่อยู่ มีสถานที่ มีอาคารที่ทำงาน มีประวัติ มีตัวตนชัดเจน ตรวจสอบได้ อย่าไปเสี่ยงกับบริษัท ที่ไม่น่าเชื่อถือ ที่มีธุรกิจกิจการ สินค้าบริการ ที่ไม่น่าไว้ใจ เพราะจะเสียเวลาเปล่าๆ ไม่ได้ประโยชน์อะไร ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ทำงานประจำ ทำงานอิสระ มีธุรกิจ กิจการ จะเป็นช่วงเวลาในการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มงานใหม่ มีแผนการโครงการใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ได้รับตำแหน่งความรับผิดชอบใหม่ ทำงานในหน่วยงาน องค์กร บริษัทแห่งใหม่ ขยับขยายธุรกิจ กิจการ ขยายสาขา เปิดสาขาแห่งใหม่ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นโอกาสที่ดี มีแนวโน้มที่จะสำเร็จสมหวังตามเป้าหมายที่ต้องการหรือที่วางเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกัน จะเป็นการดีหากรู้จักการปล่อยวาง การวางเฉยต่อสิ่งต่างๆ เรื่องต่างๆ ในเรื่องการทำงาน โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่เรื่องของตนเอง อย่าพุ่งอย่าชนทุกอย่าง อย่าออกตัวแรง ออกตัวแทนใคร หลบได้ก็หลบ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ควรอยู่นิ่งๆ เป็นกลาง ไม่ทำตัวโดดเด่น เป็นที่สนใจ จะเป็นหนทาง เป็นทางเลือกที่ดีกว่า เหมาะสมกว่า ในช่วงเวลานี้ ด้านการเงิน จะเป็นช่วงเวลาที่มีเหตุมีปัจจัย ให้ต้องคิด ให้ต้องตัดสินใจ จะต้องใช้ความคิดสติปัญญา ไตร่ตรองสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเงินอย่างละเอียดถี่ถ้วน รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการ ทางการเงิน รายได้รายรับ การหาเงินสร้างเงิน การลงทุน ถ้าหากตัดสินใจผิดพลาด ประมาท ไม่รอบคอบ จะส่งผลเสีย ส่งผลกระทบต่อการหมุนเงิน ต่อกระแสทางการเงิน แต่โดยรวมแล้วหากบริหารจัดการดี มีความรอบคอบ คิดทบทวน ตรวจสอบ ตรวจทาน สิ่งต่างๆดีแล้ว ผลลัพธ์จะมีแนวโน้มที่ดี จะมีกินมีใช้ มีเก็บมีออม อยากกินอยากเที่ยวอยากซื้ออะไร สามารถทำได้ตามที่ต้องการ ไม่เดือดร้อน กระแสทางการเงิน จะเติบโตตามขั้นตามตอนที่ควรจะเป็นปัญหาอุปสรรค การสะดุดติดขัดอะไรตรงไหน จะสามารถแก้ไขจัดการได้เป็นอย่างดี แต่ต้องระวัง เรื่องของการเจ็บป่วย อุบัติเหตุไม่ว่าจะเกิดกับตนเอง เกิดกับคนโดยรอบตัว รอบกาย ครอบครัว ญาติพี่น้อง อาจนำมาซึ่งการเสียเงิน เสียค่าใช้จ่าย ในการรักษาพยาบาล ทั้งค่าหมอค่ายา ค่าดูแลต่างๆ เป็นจำนวนมาก และอาจเป็นสาเหตุหลัก ที่จะส่งผลกระทบ ต่อฐานะทางการเงิน กระแสทางการเงิน ความคล่องตัว ทำให้เกิดปัญหา เกิดการสะดุด ติดขัดทางการเงิน เดือดร้อน วุ่นวายได้ ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคนรัก คู่รัก ในช่วงเวลานี้มีโอกาสพบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง อาจพบกับการสูญเสีย ความเสียหาย จุดจบ จุดสิ้นสุด ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ก่อนถึงจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ พบชีวิตใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ มีโอกาสเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ หากช่วงเวลาที่ผ่านมา พบกับความผิดหวัง สูญเสียความรักความสัมพันธ์ ไม่นานมานี้เกิดขึ้นหมาดๆ เรื่องเพิ่งเกิดแผลยังสดอยู่ เป็นโอกาสที่ดี เป็นจังหวะที่พอเหมาะ ลงตัว อาจถือได้ว่า พบกับการสูญเสีย พบกับการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ดังนั้นจึงถึงเวลาที่จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้น เริ่มชีวิตใหม่ จะมีโอกาสพบคนถูกตาถูกใจ มีโอกาสทำความรู้จัก พูดคุย สร้างมิตรภาพ สร้างความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่แนะนำว่าไม่ควรไปไกล ไม่ควรถลำลึกหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากจนเกินไป เรียนรู้ พูดคุย ดูกันยาวๆ จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถ้าใครในช่วงเวลาที่ผ่านมา โสด ว่างมายาวๆ ไม่ได้พูดคุยทำความรู้จักกับใครมานานมากแล้ว เตรียมตัว เตรียมใจ เพราะจะมีโอกาสพบกับความสูญเสีย ความผิดหวัง ข้อผิดพลาด ความผิดพลาด จากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อน จึงจะมีโอกาสพบกับสิ่งใหม่ๆ มีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และเช่นกัน หากมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงนี้ ต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ ดูนิสัยใจคอ ต้องพิจารณากันยาวๆ ไม่ควรรีบ ไม่ควรเร่ง ส่วนคนที่มีคู่รัก คนรัก คนคบหา คนศึกษาดูใจ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับผลจากการกระทำที่ผ่านมา ถ้าหากช่วงเวลาที่ผ่านมาทำตัวดี มีการดูแล ใส่ใจ ห่วงใย กันและกัน ให้เกียรติกัน ไม่ทำตัวเหลวไหล ปิดบัง หลบซ่อน ซ่อนเร้น ซื่อสัตย์ในความรัก ความสัมพันธ์ ก็จะสบายตัว สบายใจ ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลมากนัก มีโอกาสมีความหวาน มีความอบอุ่น มากขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้าในช่วงที่ผ่านมาทำตัวไม่ดี ออกนอกลู่นอกทาง มีแผล มีชนักติดหลัง ไม่ได้ให้ความสำคัญแก่กัน ไม่มีเวลาให้กัน ในกิจกรรมต่างๆ ดูแลใส่ใจน้อยลง ต้องเตรียมตัว เตรียมใจ รับผลกระทบ ผลเสีย จากการกระทำดังกล่าว ซึ่งจะมากจะน้อย ดีหรือร้าย ก็แล้วแต่การกระทำ พฤติกรรมที่กระทำเอาไว้ นอกจากนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ปวดหัว ปวดไมเกรน อ่อนเพลีย อ่อนแรง คิดมาก คิดเยอะ คิดวิตกกังวล ถ้าคู่รักคนรักดูแล เอาใจใส่ ห่วงใย ให้คำปรึกษา จากหนักก็จะเบา จากเบาก็อาจไม่เกิดอาการเจ็บป่วย ดังนั้น หากต้องการรักษาความสัมพันธ์ให้ดี ก็ควรดูแลกัน ให้กำลังใจกันและกัน รักษาความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น